สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นเรื่องราวของพระเกจิผู้เข้มขลัง ตำนานแห่งเมืองระยอง ผู้เป็นเสมือนดวงประทีปแห่งวิชาอาคม ที่รุ่นต่อรุ่นต่างกล่าวขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวชีวิตของพระเถระผู้มากบารมี ท่านผู้นี้ชาวบ้านต่างเรียกขานด้วยความเคารพว่า หลวงปู่อ่ำเรือเก่า พระเกจิผู้สืบทอดวิชาแพะ มหาเสน่ห์จากหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หนึ่งในวิชาหายากที่สุดแห่งสยาม นามของท่านคือหลวงพ่ออ่ำแห่งวัดหนองกระบอก พระผู้เคร่งครัด พระผู้ทรงวิชา พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระครูเทพสิทธิการหรือหลวงพ่ออ่ำเกสโร นามเดิมว่าอ่ำคงจรูน บุตรคนที่สองจากจำนวน3 คน เกิดแก่ตระกูลชาวนาผู้มีชีวิตเรียบง่าย ในบ้านหนองสะพาน เมื่อวันเสาร์ที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2408 ปีฉลู ปีแห่งความมานะอดทน อันสอดคล้องกับชะตาชีวิตของท่านในเวลาต่อมาอย่างน่าอัศจรรย์ บ้านหนองสะพานในยุคนั้นเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้ง ผืนดินแตกระแหงแม้ยามฝนพึ่งผ่าน ข้าวกล้าเติบยาก จนคุณพ่อคงและคุณแม่นกต้องตัดสินใจย้ายครอบครัวไปตั้งหลักที่บ้านละเวิง อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง เพื่อหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามวิถีบรรพบุรุษ แม้จะเป็นเพียงลูกชาวนาในชนบท แต่เด็กชายอ่ำกลับเป็นเด็กที่แตกต่างจากพี่น้อง ขณะที่คนอื่นสนใจวิ่งเล่นสำรวจท้องทุ่ง เขากลับชอบนั่งฟังพระเทศน์ชอบตามบิดามารดาเข้าวัดเป็นประจำ ยิ่งเติบโตขึ้น ความผูกพันในพระพุทธศาสนายิ่งแน่นแฟ้น เด็กชายอ่ำมักถามบิดามารดาว่า การเป็นพระสงฆ์ต้องทำอย่างไร อยากบวชต้องเตรียมอะไรบ้าง นั่นไม่ใช่คำถามของเด็กทั่วไป แต่เป็นเสียงเรียกจากส่วนลึกของหัวใจ ในยุคนั้นอำเภอปลวกแดงยังห่างไกลความเจริญ ไม่มีโรงเรียนประชาบาล ผู้คนเรียนหนังสือจากวัด และเด็กชายอ่ำก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเรียนจากพระผู้รู้ เรียนทั้งอักษรไทย และคำสอนแห่งพุทธธรรมที่ฝังหัวใจแน่นลึก เด็กชายอ่ำเคยกล่าวกับพี่น้องอย่างหนักแน่นว่า หากข้ามีอายุครบบวชเมื่อใด ข้าจะบวชและจะไม่สึกเลย อยู่ในผ้าเหลืองนั่นแหละ เมื่ออายุครบ 21 ปี คุณพ่อคงและคุณแม่นกจึงเริ่มเตรียมงานบวชให้ลูกชาย แต่ยุคนั้นการบวชไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ ไม่มีร้านสังฆภัณฑ์ เพราะบริขาร8นั้นหายาก บริขาร8หรืออัฐบริขาร คือเครื่องใช้สอยที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุ 8 อย่าง ผ้า4เหล็ก3น้ำ1 ผ้าสี่สบง จีวร สังฆาติ และประคตเอว เหล็กสามมีดโกน เข็มเย็บผ้า และบาตรน้ำหนึ่ง กระบอกกรองน้ำ พ่อแม่ของท่านต้องออกเดินเท้าไปตามบ้านผู้เฒ่า ผู้แก่ตามวัดในพื้นที่ต่างๆ กว่าจะหาได้ครบ ยิ่งไปกว่านั้น การหาพระอุปัชฌาย์บวชก็ยาก เพราะตามกฎของสมเด็จกรมหลวงวชิรญาณวโรรส แต่ละมณฑลจะมีพระอุปัชฌาย์เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น เมื่อคุณพ่อคงและคุณแม่นกไปนิมนต์หลวงปู่ขาววัดทับมา ท่านตรวจดูเวลานัดหมายแล้วถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเอ่ยถามว่า จะรังเกียจหรือไม่ถ้าจะให้ลูกชายบวชในเวลากลางคืน เพราะฉันมีเวลาว่างเฉพาะตอนนั้น สมัยนั้นการบวชกลางคืนเจ้าของงานมักไม่ค่อยยอม เพราะเป็นเวลาที่มักใช้บวชให้เสือร้ายที่กลับใจเลิกปล้นฆ่า แต่ยังต้องหลบเลี่ยงข้าราชการและผู้ตามล่า จนเกิดคำพูดที่เล่าต่อกันมาในชุมชนว่า บวชกลางวันคนชมชื่น บวชกลางคืน บวชเสือคน หากพระอุปัชฌาย์รูปใด อุปสมบทให้ผู้ต้องหาหรือนักโทษหนีคดี เมื่อทางการรู้จะถูกถอดจากสมณศักดิ์ทันที แต่คุณพ่อคงและคุณแม่นกกลับตอบหลวงปู่ขาวอย่างสงบว่า บวชเวลาใดก็เป็นบวช เมื่อศรัทธามี เมื่อเครื่องบริขารพร้อม ก็ขอบวชเถิดพระคุณเจ้า คำพูดนั้นทำให้หลวงปู่ขาวยิ้มบางๆ และกำหนดวันบวชให้ทันที คืนแห่งการบวชมาถึง เกวียนบรรทุกข้าวของเครื่องไทยธรรม พร้อมครอบครัวและญาติมิตร เดินทางมายังวัดทับมา เพื่อพักค้างก่อนทำพิธี เมื่อถึงเวลานัด ประตูอุโบสถค่อยๆเปิดออก แสงตะเกียงส่องให้เห็นพระอุปัชฌาย์พระคู่สวด พระอันดับ เดินเข้าสู่ภายในอุโบสถอย่างสงบ สง่า น่าเลื่อมใส หลวงปู่ขาวนั่งประจำพิธี คู่สวดในครั้งนั้นคือหลวงพ่อวงวัดบ้านค่าย พระเถระผู้โด่งดังที่สุดรูปหนึ่งในระยอง ในพ.ศ. 2429 คือปีที่นายอ่ำคงจรูนได้เข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรก่อนจะขานนาคเพื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุ เอสาหังพันเต สุจิระปรินิพุตตัมปิ ตังภควันตัง สรนังคัจฉามิ เสียงขานนาคของท่านดังก้องกังวานกระทบผนังอุโบสถ จนผู้ร่วมพิธีซาบซึ้งและประทับใจ เมื่อพิธีเสร็จสิ้น สามเณรอ่ำจึงได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เป็นพระนวกะได้รับฉายาว่า เกสโร ผู้มีกลิ่นหอมดุจดอกไม้แห่งธรรม นับเป็นจุดเริ่มต้นของพระเถระผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งต่อมาชาวระยองต่างเรียกนามด้วยความเคารพว่า พระครูเทพสิทธิการ หลวงพ่ออ่ำเกสโร เมื่อโยมบิดามารดาและบรรดาเครือญาติได้เสร็จสิ้นงานอุปสมบท ต่างก็พากันเดินทางกลับภูมิลำเนา พร้อมกันนั้นได้มีการนิมนต์พระภิกษุอ่ำเกสโร ให้จำพรรษาอยู่ณวัดกระสัง ในฐานะพระนวกะลูกวัด ซึ่งขณะนั้นมีหลวงพ่อตาลเป็นเจ้าอาวาส วัดกระสังในยุคนั้นเป็นวัดที่ประสบปัญหาน้ำหลากซ้ำซาก ทุกครั้งที่เข้าหน้าน้ำทั้งวัดจะถูกน้ำท่วมทั้งปี พระภิกษุอ่ำแม้จะยังเป็นนวกะ ก็ต้องเผชิญกับความลำบากไม่น้อย ทั้งการอยู่อาศัย การบิณฑบาตและการปฏิบัติศาสนากิจ ล้วนต้องทำท่ามกลางน้ำที่ท่วมถึงหัวเข่า ต่อมาเมื่อหลวงพ่อคำได้บริจาคที่ดินมรดกที่หนองละลอก เพื่อสร้างวัดใหม่แทนวัดกระสัง พระภิกษุอ่ำจึงได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดหนองกระบอก ในสมัยที่หลวงพ่อคำเป็นเจ้าอาวาส เมื่อออกพรรษาแล้ว หลังจากรับกฐินเสร็จสิ้น โยมพ่อคงและโยมแม่นกได้ถามพระลูกชายว่า พระจะลาสิกขาไปทำงานสร้างครอบครัว หรือจะครองผ้าเหลืองต่อไป พระภิกษุอ่ำจึงตอบด้วยเสียงหนักแน่นว่า ดังที่ฉันเคยตั้งใจไว้ เมื่อได้บวชแล้ว ฉันจะไม่สึกจนตลอดชีวิต ขอมรณภาพในผ้าเหลือง และขอให้โยมทั้งสองอนุโมทนาด้วย ส่วนที่ดินมรดกขอให้แบ่งให้พี่น้องของฉันเถิด เมื่อจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองกระบอก หลวงปู่อ่ำมิได้นิ่งเฉย ท่านออกเดินทางเสาะแสวงหาวิชาอาคม จากพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวททั้งหลาย รวมถึงครูบาอาจารย์ฝ่ายฆราวาส วันหนึ่ง ขณะกลับจากการเล่าเรียน ท่านได้พบพระธุดงค์จำนวนมากมาปักกลด จึงเข้าไปสอบถาม หนึ่งในนั้นกล่าวแก่ท่านว่า เราเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเฮีย เมื่อได้ยินชื่อหลวงพ่อปาน หลวงปู่อ่ำเกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า จึงขอให้ช่วยนำไปกราบนมัสการ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวิชาอาคมอันยิ่งใหญ่ในชีวิตท่าน หลวงปู่อ่ำเล่าให้หลวงพ่อลัดศิษย์ผู้สืบทอดวิชาสร้างแพะว่า ในพรรษานั้นท่านได้เรียนอานาปานสติจนเจริญฌานได้อย่างมั่นคง ก่อนเรียนเตโชกสิณจนถึงขั้นสำเร็จ หลวงพ่อปานได้ทดสอบและรับรองด้วยตนเอง หลวงปู่อ่ำเล่าว่า เมื่อสำเร็จเตโชกสิณอยู่ในกสิณนั้น เหมือนอยู่ในแสงสว่างที่ไม่มีประมาณ สามารถอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องลืมตา พรรษาที่สองท่านได้ออกธุดงค์ร่วมกับหลวงพ่อปาน และขอเรียนวิชาสร้างเสือแกะจากเขี้ยวเสือ หนึ่งในสุดยอดวิชามหาอำนาจ แต่เมื่อทดสอบเรียกเสือกลับถ้ำมีเพียงเสือของหลวงปู่อ่ำที่ไม่บินกลับมา จึงถือว่าสอบตกในวิชาเสือ หลวงพ่อปานจึงเรียกไปพบเป็นการส่วนตัวและกล่าวว่า เธอไร้วาสนาในวิชาเสือ แต่ไม่ต้องเสียใจ ฉันจะสอนวิชาสร้างแพะจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าตายแทน นี่มหาเสน่ห์สูงสุด และเธอคือผู้มีวาสนากับวิชานี้ หลวงปู่อ่ำเรียนจนสำเร็จ สามารถเรียกแพะที่โยนเข้าป่ารก ให้บินกลับมาตกตรงหน้าได้ หลวงพ่อปานจึงกล่าวว่า ฉันหมดห่วงแล้ว วิชาสร้างแพะของฉันจะไม่สูญไปกับฉัน จงนำวิชานี้ไปสงเคราะห์ผู้คนต่อไป หลวงปู่อ่ำจำพรรษาเรื่อยมา จนถึงยุคหลวงพ่อยอดเจ้าอาวาสรูปที่ห้าซึ่งเริ่มสร้างอุโบสถหลังใหม่ แต่หลวงพ่อยอดเกิดอาพาธต้องลาสิกขา คณะสงฆ์จึงประชุมชาวบ้านและพระเณรเพื่อเลือกเจ้าอาวาสรูปใหม่ ผลคือ มติเป็นเอกฉันท์ให้แต่งตั้งหลวงปู่อ่ำเป็นเจ้าอาวาสรูปที่6เพราะท่านมีศิลาจารวัตรอันงดงาม และเป็นที่เลื่อมใสของทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์ เมื่อปีพ.ศ. 2440 ท่านเริ่มทำหน้าที่เจ้าอาวาสและได้รับตราตั้งอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2444 อุโบสถกำลังสร้าง กุฏิชำรุดทรุดโทรมทุกอย่างต้องใช้ปัจจัยเงินจำนวนมาก หลวงปู่อ่ำจึงต้องสร้างแพะเพื่อมอบเป็นสัมมนาคุณแก่ผู้ร่วมทำบุญสร้างวัด และด้วยแรงศรัทธาเหล่านั้น วัดหนองกระบอกจึงเจริญรุ่งเรือง มีทั้งอุโบสถ ศาลาการประเรียน และโรงเรียนประชาบาลในเวลาต่อมา หลวงปู่อ่ำ เกสโร พระผู้มีจิตสมถะดุจศิลาที่นิ่งสงบ ไม่สะสม ไม่โอ้อวด ไม่ยกตนข่มท่าน แต่เปี่ยมด้วยความเมตตาอันอ่อนโยน ท่านเป็นพระที่เคร่งครัด ตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัด จีวรของท่านถูกครองอย่างเป็นระเบียบ การพูดเป็นเพียงคำสั้นๆ แต่ทุกคำเต็มไปด้วยความหมาย ท่านสั่งสอนศิษย์ว่า ให้บูชาพระอรหันต์ประจำชีวิตก่อน บูชาพ่อแม่ก่อนพระรัตนตรัย เพราะพ่อแม่คือพรหมของลูก คือพระอรหันต์ของชีวิต คำสั่งสอนนี้หลวงปู่ไม่ได้เพียงกล่าวสอนเท่านั้น แต่ท่านให้เห็นด้วยด้วยการนำมาใช้จริงในชีวิต หลวงปู่อ่ำปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย เมตตาต่อทั้งพระและฆราวาสเท่าเทียมกันหมด ไม่เลือกชนชั้น ไม่แบ่งยศถาบรรดาศักดิ์ ต่างเล่าขานว่า ท่านไม่เคยบ่นไม่เคยแช่งด่าใครแม้แต่ครั้งเดียว จนผู้คนเชื่อว่า ปากหลวงปู่อ่ำศักดิ์สิทธิ์พูดสิ่งใดมีแต่เป็นมงคล ท่านเป็นทั้งพระเกจิที่ทรงวิชา และพระนักพัฒนาที่สร้างความเจริญภายในวัดแทบทุกอย่าง ในช่วงที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส หลวงปู่อ่ำไม่ได้เพียงสอนให้ลูกศิษย์บูชาพ่อแม่ แต่ท่านยังทำให้เห็นเป็นรูปธรรม ผ้ายันรอยเท้าพระอรหันต์ เรื่องนี้เล่าโดยคุณลุงนายมีสรรเสริญ ชายผู้ได้ผ้ายันเป็นหนึ่งในคนแรกๆ เล่าว่า เมื่อถึงเวลาต้องไปเป็นทหารเกณฑ์ ลุงนายก็หวาดกลัว เพราะมีข่าวมากมายว่าหลายคนเจ็บป่วย บางคนไม่รอดกลับบ้าน จึงไปกราบหลวงปู่อ่ำขอของดีติดตัวไปเป็นขวัญกำลังใจ หลวงปู่มองหน้าและหัวเราะเบาๆ ก่อนกล่าวว่า นายเองมีของดีอยู่ที่บ้าน แต่กลับมองข้ามมันไป ลุงนายจึงถามกลับด้วยความงงว่า ของดีอะไรเหรอครับหลวงปู่ ในบ้านผมไม่เคยมีของขลังเลย หลวงปู่ยิ้มอ่อนๆแล้วตอบว่า ก็พ่อแม่เองนั่นไง พ่อแม่คือพรหมของลูก คือพระอรหันต์ประจำชีวิตของเอง จากนั้นหลวงปู่จึงมอบผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง แล้วสั่งว่า เองกลับไปกราบเท้าแม่ ขอพรให้ปลอดภัย ให้แม่เองเหยียบผ้าผืนนี้ แล้วเองวาดเส้นตามรอยเท้านั้น เอาผ้ากลับมาข้าจะลงอักขระให้ ผ้ายันนี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าของข้าทำเสียอีก ลุงนายทำตามทุกขั้นตอน พอได้ผ้ายันรอยเท้ากลับไป ก็เก็บไว้กับตัวตลอดการเป็นทหาร ผลคือ แม้ผ่านเหตุการณ์เสี่ยงตายหลายครั้ง แต่ก็แคล้วคลาดราวปาฏิหาริย์ เมื่อปลดประจำการกลับมา ลุงนายเล่าว่า หลังจากนั้นหลวงปู่ต้องลงยันให้ทหารนับไม่ถ้วนจนมือท่านปวด เพราะทุกคนก็อยากได้ผ้ายันรอยเท้าพ่อแม่เช่นกัน นี่แหละอุบายธรรมที่งดงาม หลวงปู่สอนให้ผู้คนกลับมามองคุณพ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงในชีวิต อีกเรื่องที่เล่าขานกันมาก คือฉายาเรือเก่าของหลวงปู่ วันหนึ่ง หลวงปู่อ่ำออกบิณฑบาตผ่านอู่ต่อเรือ สองตายายคู่หนึ่งมีเรือเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว และต้องการขายเพื่อนำเงินมาเลี้ยงชีพยามแก่ จึงตั้งประกาศขายอยู่หน้าเรือน แต่เวลาผ่านไปถึง1 ปี กลับไม่มีผู้ใดสนใจแม้แต่คนเดียว ทั้งที่ลดราคาแล้วหลายครั้ง จนสองตายายเริ่มท้อแท้ กลัวว่าเรือบนคานจะผุพัง กลายเป็นเพียงเศษไม้ วันนั้นเมื่อถวายบิณฑบาตเสร็จ ยายจึงยกมือไหว้หลวงปู่ แล้วเล่าความทุกข์ทั้งหมดให้ฟัง ยามเช้าตรู่ลมอ่อนพัดผ่านยอดไม้น้อยใหญ่ เสียงนกกระจิบกระจอกขับขาน กลิ่นหอมของข้าวสุกจากบ้านเรือนลอยมากับสายลม ในเช้าวันนั้น หลวงปู่อ่ำออกบิณฑบาตตามปกติ ท่านเดินอย่างสงบ ดวงตาเมตตาและก้าวช้าอย่างมั่นคง ท่ามกลางศรัทธาของชาวบ้านที่คอยใส่บาตรด้วยความเคารพ เมื่อเดินมาถึงบ้านหลังหนึ่ง ท่านพบสองตายายผู้ยากไร้ สีหน้าเต็มไปด้วยความกังวล อ้อนวอนอย่างสุดหัวใจ ตายายพนมมือเสียงสั่นเครือกล่าวว่า หลวงพ่ออ่ำเจ้าข้า อีฉันประกาศขายเรือเก่ามาปีหนึ่งแล้ว ไม่มีใครสนใจเลย เขาเดินผ่านไปผ่านมาไปซื้อเรือใหม่กันหมด อีฉันอยากให้หลวงพ่อช่วย ขอให้อีฉันขายเรือลำนี้ได้ด้วยเถิดเจ้าข้า เงินที่ได้มา อีฉันกับตาจะได้พอยาไส้เลี้ยงชีวิตจนกว่าจะตายเจ้าข้า หลวงปู่อ่ำเงียบ ไม่พูดอะไรสักคำ เพียงเดินบิณฑบาตต่อไปจนจบบ้านสุดท้าย ก่อนจะย้อนกลับมาหาตายายอีกครั้ง ท่านเรียกทั้งคู่ให้ออกมายืนข้างหน้าเรือ จากนั้นหลวงปู่เดินตรงไป ลูบหัวเรือเก่าลำนั้นอย่างอ่อนโยน ลูบช้าๆ เหมือนกำลังปลอบโยนสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง แล้วถอยออกมายืนบริกรรมคาถาเบาๆ หลังจากนั้นท่านหันไปบอกสองตายายด้วยเสียงมั่นคงว่า ใน7 วันนี้แหละจะมีคนมาซื้อเรือลำนี้ คำพูดของหลวงปู่ทำให้สองตายายยืนตัวแข็ง ทั้งดีใจ ทั้งไม่แน่ใจ แต่ก็ยึดคำของท่านไว้ในใจ เหมือนคำมั่นสุดท้ายที่พึ่งได้ ไม่นานนัก ข่าวเรื่องหลวงปู่อ่ำประกาศว่าจะช่วยให้เรือเก่าขายได้ แพร่กระจายไปทั้งหมู่บ้าน เจ้าของอู่ต่อเรือใหม่ ซึ่งมักขายได้ดีทุกวัน ได้ยินเข้าก็หัวเราะเยาะ แล้วพูดลับหลังหลวงปู่ว่า เรือเก่ากะโหลกกะลานั่น ตั้งขายมาตั้งปี ยังไม่เคยเห็นใครเดินไปดู ขนาดผ่านมายังมาซื้อแต่เรือใหม่ อยากรู้เหมือนกันจะขายได้ยังไงใน7 วัน หรือจะกลายเป็นฟืนแทน คำดูหมิ่นลอยไปทั่วหมู่บ้าน แต่หลวงปู่ก็สงบนิ่ง ไม่กล่าวตอบ เพราะท่านรู้ดีว่า กรรมใครกรรมมัน หลังจากนั้นไม่กี่วัน ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง มีชายคนหนึ่งเดินทางมาพักเหนื่อยหน้าบ้านตายาย ขอน้ำกินแล้วเผลอมองไปเห็นเรือเก่า เขาเดินเข้าไปดูอย่างสนใจ คล้ายเรือลำนั้นดึงดูดเขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อถามราคาตายายยังคิดว่าเขาจะต่อรอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทั้งคู่ตะลึง ชายคนนั้นพูดว่า เอาเลยครับ ราคาเท่านี้แหละ ผมซื้อ ไม่ต่อสักคำ จ่ายเงินสดและขนเรือกลับไปทันที เรือเก่าที่ถูกประมาทว่าจะเป็นฟืน กลับขายได้ในไม่ถึง7 วัน ตามคำประกาศสิทธิ์หลวงปู่ทุกประการ ข่าวดังไปทั่วจนเจ้าของอู่ต่อเรือใหม่ผู้เคยดูหมิ่นถึงกับหน้าซีด รีบเตรียมสำระมาถวาย กราบขอขมาท่านด้วยความสำนึกผิดอย่างจริงใจ หลวงปู่อ่ำเมตตาอวยพรให้ นับแต่นั้นธุรกิจของเขากลับดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นศิษย์วัดหนองกระบอกตลอดชีวิต เมื่อเหตุการณ์นี้แพร่ไปไกล ชาวบ้านต่างตั้งฉายาให้ท่านว่า หลวงปู่อ่ำเรือเก่า ฉายาที่อยู่คู่ท่านจนวาระสุดท้าย อีกเรื่องหนึ่งที่เล่าขานไม่รู้จบ คือวิชากระสุนคดอันลือชื่อของหลวงปู่ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังประชุมพระเณร มีขี้เมาคนหนึ่งเดินเข้ามาก่อกวน โวยวายเสียงดังลั่นวัด จนหมาเห่าเสียงระงม หลวงปู่ลุกขึ้นช้าๆ บอกพระเณรให้รอ แล้วเดินไปหยิบคันยิงกระสุนดินจากกุฏิท่านเสกคาถานำกระสุนดินแตะที่กลางกระหม่อม แล้วใส่ลงในสาแหก ยิงออกนอกหน้าต่าง สิ้นเสียงยิง พลันมีเสียงร้องลั่นว่า โอ้ย ใครยิงหัวกูวะ เก่งจริงออกมาดิ ยังไม่ทันหายเจ็บ กระสุนดินอีก2 นัดพุ่งไปหนึ่งโดนสีข้าง อีกโดนกลางหลัง จนขี้เมาหายเมาทันที วิ่งเตลิดออกจากวัดไม่เหลียวหลัง แต่ยังไม่หมด มีชาวบ้านคนหนึ่งท้าเพื่อนว่าสามารถหลบกระสุนได้ จึงแกล้งทำเสียงให้หมาเห่า แล้วไปหลบใต้ถุนกุฏิแต่แล้วเขาก็ถูกยิงเข้าที่กลางกระหม่อม3 นัดติด ร้องลั่นว่า เชื่อแล้ว กลัวแล้ว ไม่ลองของอีกแล้วโว้ย ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้ามาก่อกวนในวัดอีกเลย น้ำมนต์ของหลวงปู่อ่ำขึ้นชื่อว่าสารพัดนึก คือไม่ว่าผู้มาขอจะตั้งจิตอย่างไร น้ำมนต์ของท่านก็ช่วยประสิทธิ์ผลตามนั้น ด้วยแรงศรัทธา และบารมีของหลวงปู่ แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่รูปหล่อของท่านที่วิหารก็ยังดลบันดาลความสำเร็จให้ผู้เดือดร้อนมันนับไม่ถ้วน เช่นคุณสุชิน ขำสุนทร ประธานชมรมอนุรักษ์แพะหลวงปู่อ่ำ ถูกไล่ที่ไม่มีที่ทำกิน ชีวิตเหมือนสิ้นหนทาง จึงมาขอบารมีหลวงปู่ช่วย ไม่นานก็ได้ที่ดินใหม่ ธุรกิจมั่นคง เขาจึงตั้งใจแน่วแน่ว่า จะเป็นศิษย์หลวงปู่อ่ำวัดหนองกระบอก จนลมหายใจสุดท้าย จนถึงปีพ.ศ. 2495 ท่านอาพาธเพียง 7 วัน ก่อนมรณภาพอย่างสงบ ดังพระผู้เต็มด้วยขันติบารมี ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2495 สิริอายุ 87 ปี แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ศรัทธาของผู้คนยังดำรงอยู่ และเรื่องเล่าของหลวงปู่ยังคงเปล่งประกาย ข้ามกาลเวลาไม่รู้จบ ขอให้เรื่องนี้เป็นกำลังใจแก่ผู้ที่ท้อแท้ และเป็นแสงนำทางให้ผู้ที่กำลังมองหาหนทางใหม่ในชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ สวัสดีครับ